ผมอยากขอร้องอาจารย์ว่าให้อาจารย์หยุดพูดเรื่องประเพณีความเชื่อเขาอยากให้อาจารย์พูดเรื่องธรรมะเอาแล้วประเพณีไม่ใช่เรื่องธรรมะเหรอ เพราะอาจารย์อาจโดนจากเรื่องนี้ เป็นเหตุให้ไม่ได้บวชกูจะโดนเรื่องอะไรประเพณีฟ้องร้องกูได้ด้วยเหรอ กูไม่ได้พูดนี่ว่าห้ามไหว้อย่าไหว้กูพูดว่าไม่จำเป็นกูก็ไม่ไหว้หลายคนเขาก็ไม่ไหว้เจ้าของกิจการห้างร้านบริษัทหลายบริษัทเขาก็ไม่ไหว้แต่ทำไมเขาเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จสามารถมีครอบครัวสมัครสมานสามัคคีมีความกลมเกลียวปองดองกันในครอบครัวได้ตอบกูสิ ใครจะพอใจในการไหว้มึงก็ไหว้ไปสิ ใครไม่อยากไหว้มึงก็ไม่ต้องไหว้มึงอย่าไปบังคับให้ใครมาไหว้ แล้วประเพณีดีก็ทำไปสิมึงอยากรักษาประเพณีก็ทำไปกูไปทำลายประเพณีมึงได้เหรอ ถ้ากูพูดแล้วสามารถทำลายประเพณีกูได้มึงได้แสดงว่ากูก็พูดถูกต้อง เพราะอะไรเพราะคนเห็นด้วยกับสิ่งที่กูพูด แล้วมึงอย่าคิดว่าเขาโง่เขาฉลาดกว่าพวกมึงเยอะเพราะเขารู้จักพิจารณาตัดสินใจเพราะเป็นเรื่องของการเสียเงิน เขาเก็บเงินไว้แดกข้าวดีกว่าเขาเก็บเงินไว้ให้ลูกให้หลานดีกว่าเขาเก็บเงินไว้ใช้หนี้ใช้สินดีกว่าเขาเก็บเงินไว้เก็บไว้ตู้เซฟเก็บไว้ในธนาคารบัญชีธนาคารเพื่อสำรองต่อชีวิตเขาดีกว่ามานั่งซื้อของไหว้แล้วไม่เกิดประโยชน์